สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูช่อทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วเรียนออนไลน์เป็นอย่างไรบ้างคะ อยู่บ้านทำอะไรคะทำงานทันไหมคะเรียนออนไลน์ ใครทำทันเก่งมากๆเลยค่ะ เอ๊ะเรียนออนไลน์กับคุณครูหลายๆท่านให้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ แล้วเด็กๆเรียนกับ teacher จำชื่อ teacher ได้ไหมคะ ชื่อ teacher อะไรนะ อ๋อ เก่งมาก teacher บี อ้าว แล้วนอกจากจำ teacher ได้แล้วทำอะไรอีกคะเด็กๆ ทำอะไร ไหนใครฝึกโยคะ เก่งมากเลย ไหนใครเรียน พละกับคุณครูอะไรคะ ครูพ็อกกี้ คนหล่อๆ เก่งมากเลยค่ะ โอ้แต่ว่าที่เด็กๆเรียนประสาทสัมผัส เด็กๆจำได้ไหมคะ ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ มีอะไรบ้างคะ มีอะไรนะ มีหู ตา จมูก ปาก แล้วก็มือ วันนี้นะเด็กๆ ครูช่อจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ประสาทสัมผัสทั้งห้าในส่วนที่ใช้มือ เอ๊ะ แล้วมือเขาใช้ทำอะไรได้บ้างคะเด็กๆ ทำอะไรคะ เขียนหนังสือเก่งมากค่ะ ทำอะไรอีกคะ ไว้หยิบจับสิ่งของ แต่งตัวติดกระดุม ทำอะไรอีกนะ มีใครรู้แล้ว ทำอะไรคะ อ๋อ นั่นไง เอาไว้ปั้นค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กิจกรรมเกี่ยวกับการปั้น ครูช่อจะพาเด็กๆมาฝึกเรียนจิมบริหารสมองกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตบมือหนึ่งครั้ง นี่ ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ครูช่อมีอีกนะ ถ้าครูช่อบอกว่า ตบมือหนึ่งครั้ง แบบนี้ชี้ไปทาง ทางซ้ายของครูช่อนะคะ ตบมืออีกหนึ่งครั้ง ชี้ไปทางขวาของครูช่อแบบนี้ แล้วถ้าตบมือสองครั้งเราจะทำยังไงดี ตบมือสองครั้ง หนึ่ง สอง ชี้ไป ข้างหน้า ตบมือสองครั้งอีก หนึ่ง สอง ชี้ไป ข้างหลัง อ้าว แล้วถ้าตบมือสามครั้งเราจะไปทางไหนที่เด็กๆ ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม ไปข้างบน นี่เลยข้างบน ต่อไป สามครั้งอีกหนึ่งสองสามไปข้าง ล่างเฮ้ยเด็กๆจำได้ไหมคะลองอีกรอบนึงนะ ตบมือหนึ่งครั้ง ไปทาง ซ้ายชี้ทางซ้ายของครูช่อเนาะอ่ะตบมือหนึ่งครั้งชี้ไปทาง ขวาของครูช่อ แล้วถ้า ปรบมือสองครั้งล่ะลองดูหนึ่งสองชี้ไป ข้างหน้า อ่ะหนึ่งสองชี้ไป ข้างหลังเออจำได้แล้วใช่ไหม ต่อไป กี่ครั้งคะ หนึ่งสองสามชี้ไป ข้างบนเก่งมากหนึ่งสองสามชี้ไป ข้างล่าง โอ้เด็กๆจำได้ไหมคะเด็กๆลองฝึกดูเป็นจริงนะคะมันจะมีหลายแบบเลยฝึกสมาธิแล้วก็บริหารสมองก่อนที่เราจะเรียนรู้หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเด็กๆมาดูก่อนนะคะว่าครูช่อเตรียมอุปกรณ์อะไรมา นี่เลยอะไรคะดินน้ำมันสี ฟ้าต่อไป สี ม่วงนี่เลยเดี๋ยวมีอีกมีอีก สี เขียว อ่าสวยงามมากอันนี้คือสี ส้มค่ะ แล้วก็ครูช่อก็มีถาดไว้รองสำหรับปั้นแล้วก็ใส่ สิ่งที่ครูช่อปั้นเดี๋ยวเราพร้อมแล้วมาดูเลยนะคะว่าเราจะปั้นอะไรกันดี นี่เลยค่ะเด็กๆครูช่อเริ่มจากสีม่วงก่อนนะคะบีบเพราะว่านิ่มมากครูช่อจะชอบแล้วก็มาแบ่งเป็นก้อน แบ่งเป็นก้อนๆแล้วครูช่อก็ ทำไงคะปั้น ปั้นแบบนี้นะคะปั้นปั้นกับมือหรือว่าเราจะปั้นกับถาดก็ได้ปั้นให้ เป็นก้อนกลมๆนี่นะกลมของครูช่อแบบนี้ <laughs> นี่เลยค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆปั้นไปเยอะๆกลมๆค่อยๆนั่งทำไปเพลินๆนี่เลยค่ะ แล้วก็ ปั้นอีก ปั้นกลมๆนะคะเด็กๆเอามือประกบกันหรือเด็กๆจะมาปั้นในถาดแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่มาครึ่งๆในถาด สีม่วงสวยมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่มีดินน้ำมัน เด็กๆก็ใช้อะไรได้คะ อะไรมาปั้นได้อีกคะเด็กๆ ใช่ แป้งโดค่ะ แป้งโดแต่เราก็ต้องทำ ดินน้ำมันจะสะดวกมากเลยเด็กๆ เราอาจจะมีอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะคะ ดินน้ำมันใช้ก็ใช้คนเดียว เด็กๆก็ใช้ในบ้านคนเดียว ของเด็กๆ ปั้นแล้วครูช่อก็วางวางไว้นะคะ แบบนี้อ่ะครูช่อปั้นได้เยอะแล้วนะคะ อ่าปั้นไว้แล้วครูช่อก็นำมาจัดเรียงเป็นแถวๆ เดี๋ยวเรียงกัน <laughs> ว้าว นี่เลยค่ะ ของครูช่อ นี่ เอ๊ะ เด็กๆลองทายซิว่าครูช่อจะทำเป็นอะไร นี่เลย เป็นอะไรคะ นี่เลย เอ๊ะ ต้องให้สวยๆ ต้องทำยังไงนะ ทำยังไงนะ โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่เลย อ้าย หาใบมาใส่ให้สวยงาม นะคะ จะมีกี่ใบดี มีกี่ใบเอาสองใบดีกว่า นี่เลยค่ะ ใบองุ่นของครูช่อไปหาก่อน นี่มีหยักๆด้วย ว้าว ว้าว นี่เลย สีม่วงเสร็จแล้ว ต่อไป ครูช่อก็จะปั้นสีส้มค่ะ โอ้ย สีส้มจะปั้นเป็นอะไรดีนะ เด็กๆปั้นอะไรคะ เดี๋ยวครูช่อปั้นก่อน ก้อนมันใหญ่ ปั้นเสร็จแล้ว ทำกลมๆ คลึงกับฐานนะคะ นี่เลยทำแบบนี้เลย จะปั้นอะไรดีนะ ได้แล้วค่ะ ของครูช่อ แล้วก็เอาสีมาทำได้นะคะ เด็กๆนี่เลยค่ะ ว้าว เป็นอะไรคะเด็กๆ ดูสิคะ อืม นี่เลย อุ้ยอุ้ยองุ่นกระเด็น นี่ค่ะ ต่อไป อ้าว สีฟ้าค่ะเด็กๆ ดูซิว่าสีฟ้าครูช่อจะปั้นเป็นอะไรคะ นี่เลย ยาวๆ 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 นี่เลยค่ะเด็กๆ โอ้ยเด็กๆทำนะคะ คลึง คลึงแบบนี้ก็ได้ค่อยๆคลึง เดี๋ยวขยับก่อน นวด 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 ปั้น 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 ปั้นไป ยาวๆ นี่เลยค่ะคลึงคลึงไป สีฟ้านะคะเนี่ยนะครูช่อก็ เอ๊ะครูช่อยัง นึกก่อนว่าจะทำอะไรดี ทำอะไรดีนะเด็กๆยาวๆแบบนี้ทำอะไรดีคะ นี่เดี๋ยวลองก่อน ทำอะไรดีนะ เอามาคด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  แบบนี้เลยแบบนี้เลยค่ะ ว้าว เป็นอะไรดี <laughs> เป็นอะไรคะเด็กๆนี่ดู เป็นอะไร หา นี่หาตามาแปะก่อน มาติดมาติดไว้นี่ นี่เลยค่ะว้าวมีตาด้วยเด็กๆมองเป็นอะไรคะ นี่เลยนี่ของครูช่อ ต่อไป แล้วสีอะไรคะ สีเขียว สวยจังเลย ภูมิใจต่อไปสีเขียว สีเขียวเราจะปั้นเป็นอะไรดีนะ จะปั้นเป็นอะไรดีคะเด็กๆอ๋อ นึกออกแล้ว จะทำเป็น เป็นอะไรดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เลย เป็นแบบนี้วางไว้ นี่เอามาต่อกันก็ได้ค่ะเด็กๆนี่ ว้ายเอาอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะ นี่เป็น ปากนี่เลย เป็นอะไรนี่ว้าว ว้ายเป็นหน้ายิ้มเลย เป็นหน้ายิ้มเลยค่ะเด็กๆว้าว ต่อไปยังมีอีกยังมีอีกยังไม่หมด ปั้นไป เรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคุณช่อจะทำ นี่ ว้าว นี่คุณช่อจะปั้นเป็นอะไรนะ ดูนะคะเด็กๆนี่ ว้าวดูซิคุณช่อจะปั้นเป็นอะไร นี่เลยค่ะ นี่นี่นี่ เด็กๆจะดูเป็นไหมคะเนี่ย นี่ เป็นอะไรคะเด็กๆเคยทานไหมคะแบบเนี้ย เคยทานไหมคะ นี่เลยเขาเรียกว่า อะไรนะกะหรี่พับนั่นเอง อ่าดูนะ เดี๋ยวครูช่อจะบอกว่าครูช่อทำอะไรบ้าง นี่เลยค่ะเด็กๆครูช่อปั้นมาจากฝีมือของครูช่อเองเลยนะคะ ได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ ที่ชอบมากที่สุดคือ นี่เลย อะไรคะเด็กๆ ชอบไหมคะ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ เวลาปั้น นี่คือไอศกรีมหรือว่าไอติมของเด็กๆนั่นเอง แล้วก็มีหน้ายิ้มด้วย แล้วอันนี้เคยทานไหมเอ่ย อะไรคะ เขาเรียกว่ากะหรี่พับนะคะ จะมีไส้อยู่ข้างใน เห็นไหม มาปั้นได้ด้วย ต่อไปอันนี้กลมๆกลมๆ เป็นรูปกลมๆ นี่เลยค่ะ องุ่นนะคะ มีก้านด้วย เพื่อความสวยงามและเหมือนจริง อันนี้คือ หอยทาก ครูช่อตั้งจะตั้งใจจะปั้นให้เป็นหอยทากนะคะ ส่วนสีส้มคือ อะไรคะเด็กๆ ชอบทานไหมคะ แอปเปิลค่ะ สวยเลย ต่อไปมีใบด้วยนะคะ ใบของจริง ส่วนตรงนี้ตรงนี้คือ แตงโม แตงโมนะคะ ก็จะมีสองสี แล้วที่ชอบที่สุดอันนี้คือ แทนแทน นี่เลยตัวหนอนร่าเริงของครูช่อยิ้มแป้นเลยนะคะ อันนี้ก็ปั้นแบบกลมๆ เออ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ เก่งมากเลย แล้วเด็กๆล่ะคะ ปั้นเป็นอะไร ลองปั้นมาให้ครูช่อดูด้วยนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ สนุกละสิ เด็กๆคะ การปั้นมีประโยชน์มากมายช่วยบริหารกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรง แล้วก็ทำไมคะ ที่ครูชอบเคยบอก เขียนหนังสือได้สวยงาม หยิบจับสิ่งของมั่นคงแข็งแรงไม่ตกไม่หล่นนะคะ เด็กๆคะ แล้วอย่าลืมนะ พอเด็กๆ ปั้นเสร็จแล้วต้องทำอย่างไรคะ สำคัญมากเลย ต้องล้างมือให้สะอาด ล้างนานๆเลยนะคะ ล้างทุกซอกทุกมุมถูข้างหน้าข้างหลังตามข้อมือ เหมือนที่เด็กๆเคยอยู่โรงเรียนคุณครูสอนให้ล้างมือ เวลาล้างมือต้องล้างให้นานๆและล้างให้สะอาด แล้วก็ครูช่ออยากรู้ว่าเด็กๆปั้นอะไรได้บ้าง สวยไหม อย่าลืมปั้นเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพมาให้ครูช่อดู แล้วส่งมาที่ไลน์กลุ่มประจำชั้นนะคะ ครูช่อรออยู่นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย